อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน กอลร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลีอัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนาฟุตูฮัลอาริฟีนบิฮิกมะติกะ วังชุรอะลัยนามินคอซาอินบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน กอลชัยคเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟะอานาบิอุลูมิฮิฟิดดารอยนิอามีน อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นก็ขอชุกรต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ประทานชีวิตให้กับพวกเราทุกๆคน วันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่อุสตาดมาเจอนักเรียนเพื่อมาจัดการเรียนการสอนในรายวิชาฟิกห์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะเรื่องหรือว่าหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับผู้ที่ถือศีลอดนะครับ มายัสตะฮับบุฟิศซอมี ซะลาซะตุอัชยาอะ มายัสตะฮับบุฟิศซอมี ซะลาซะตุอัชยาอะ สิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับผู้ที่ถือศีลอดมีสามประการนะครับในหนังสือเรานี้เขาได้กล่าวแค่สามอย่าง เพราะเป็นหนังสือที่ เล็ก สำหรับม หนึ่งนะครับ แต่ นะถ้าเราเรียนเพิ่มเติมเรียนสูงๆนะครับ ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกเยอะนะครับ สิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับคนที่ถือศีลอดว่าผู้ที่ ถือศีลอดว่าบวชนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อแรกนะครับ อัลอาวะลู อัลอาวะลู ตะจีลุลฟิตรี อินดะตะฮกีกิลกุรูบิ อัลอาวะลู ตะจีลุลฟิตรี อินดะตะฮกีกิลกุรูบิ นะข้อที่หนึ่ง สิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับผู้ที่ถือศีลอดข้อแรกว่าข้อที่หนึ่ง ให้รีบแก้บวช เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ ให้เรารีบแก้บวชเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหรือว่า นะตกดินหรือว่าได้เวลามักริบรีบแก้บวชทันทีนะครับ แต่ นะแต่ต้องได้เวลานะครับไม่ใช่ว่ารีบจนเกินไปรีบจนว่ามักริบยังไม่เข้าหรือว่ายังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ายังไม่สมบูรณ์ว่ายัง ไม่เต็มดวงแบบนี้ไม่ได้นะครับ นะต้องให้ได้เวลานี่คือสมัยก่อนนะดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะแต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อ่านะคือเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้เพราะ มีเวลาชัดเจน มีเวลาบอก มีมีเขาเรียกว่าอะไร มี ตะเกวมบอกเวลาที่ชัดเจน มีโทรศัพท์มีเทคโนโลยีมาช่วย นะแล้วก็มีเสียงอาซานอะไรเรียบร้อยนะครับ นะ คือจะบอกว่าให้รีบแก้บวชเมื่อได้เวลา แต่ถ้ารีบเกินไป ยังไม่ถึงเวลาไปแก้เราจะต้องชดนะครับสมมุติว่าเหลืออีกสองนาทีหรือว่าหนึ่งนาที เวลายังไม่เข้า มักริบยังไม่ถึงเราไปแก้ก่อน บวชวันนั้น ศูนย์เปล่าหรือว่าต้องชดว่าต้องกอดอใหม่ทั้งวันนะครับไม่ใช่แค่นาทีเดียวนะ อัสซานี ตะคีรุสซะฮูรี อัสซานีตะคีรุสซะฮูรี สิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับผู้ที่ถือศีลอดข้อที่สอง ก็คือ ให้ล่าช้าในการกินข้าวซะฮูร ให้ล่าช้า นะการกินซะฮูรนะครับให้ล่าช้า ล่าช้าได้ นะ ยิ่งช้ายิ่งดีนะครับ นะ เพราะ นะการกินข้าวซะฮูรนั้นเป็นสุนัต และก็มีสุนัตหลายอย่างในนั้น นะหนึ่งกินข้าวซะฮูรนั้นสุนัตแล้ว สองล่าช้าสุนัตอีก อ่าเพราะอ่านบีได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งว่า นะ อาหารหรือว่าการกินข้าวซะฮูรนั้นจะนำมาซึ่งพาความ นะ ความอะไรเขาเรียกความดีและความประเสริฐ นะเพราะในการในข้าวซะฮูรนั้น ในซะฮูรนั้นมีอยู่สองอย่างที่เราจะได้รับก็คือความอิ่มและก็ความบารอกัตนะครับ นะล่าช้าได้นะประมาณไหนอ่ะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ให้ล่าช้าประมาณได้ว่าหลังจากกินซะฮูรเสร็จกว่าจะเขาจะอาซานซุบฮ์นะ ถ้าเราอ่านอายัดกุรอานได้หนึ่งร้อยอายัดนะครับให้ล่าช้าประมาณนั้นแหละ นะเพราะการที่เราล่าช้าในการกินซะฮูร นะห่วงเวลาหรือว่าช่วงเวลาที่เราจะอดนั้นน้อยลง นะครับถ้าเราไปกินซะฮูร ตั้งแต่หัวค่ำกว่าจะแก้บวชอีกหนึ่งวัน นะความยาวในการอดนั้นนานนะครับแต่ทีนี้ถ้าเรา กินข้าวซะฮูรช้าที่สุด เราก็จะอด น้ำอดข้าวน้อยลงย่อลง นะครับ สุนัตให้เรานั้นล่าช้ากินซะฮูรนะครับ อัสซาลิสุ ตัรกุลฮัจริ มินัลกะลามิไออัลกอบีฮุมินฮู อัสซาลิสุ ตัรกุลฮัจริมินัลกะลามิไออัลกอบีฮุมินฮู สิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับผู้ที่ถือศีลอดข้อที่สาม งดคำพูดที่หยาบคายหรือคำพูดที่ไม่สุภาพนะครับ เวลาเราบวชเราจะต้องไม่พูดคำหยาบหรือว่าคำที่ไม่สุภาพ นะแต่ถ้านินทาเพื่อนนั้นไม่ได้นะครับ ผลบุญเราจะเป็นศูนย์ทันที แค่คำพูดที่หยาบคายนะเขาห้ามพูดเวลาถือศีลอด พูดนะถ้าเราไม่มีอะไรจะพูดนะเราอ่านกุรอานดีกว่านะครับ คำพูดที่ไม่สุภาพว่าคำพูดที่หยาบคายผลบุญเราจะลดทันทีนะครับ ถ้าเราไปพูดคำพูดที่หยาบคายหรือว่าไม่สุภาพ หลังจากนี้นะครับ อุสตัดก็มีใบงานให้นักเรียนนะครับ ใบงานในวันนี้มีจำนวนสองข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง สิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับผู้ที่ถือศีลอดมีกี่อย่างอะไรบ้าง นะครับตามคลิปนะครับ สิ่งที่เป็นสุนัตสำหรับผู้ที่ถือศีลอดมีกี่อย่าง อะไรบ้างสองคำถามนะครับ ข้อที่สอง ถ้านักเรียนนอนหลับ แล้วก็ไม่รู้สึกตัว โดยที่ไม่ตื่นกินซะฮูร นะในวันนั้น นักเรียนจะต้องบวชหรือไม่ นะเพราะเหตุใด นะครับสองคำถามด้วยกัน นะก็สำหรับวันนี้ก็อุสตาซก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาฟิกไว้เพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์